เอาคนไข้ขึ้นเตียงเลยค่ะ โทรหาหมอก็สิว่าท่านเฮ็ดจังได๋สิได้ทับก่อนให้เขาติไม่ไง
โอ้ยเร็วๆนะหมอ
หมอ ว่าน้ำคนไข่ได้บางหมอเดี๋ยวนี้
หัวคนไข้อยู่ไสค่ะ
อายุหันค่ะ
ผมครับผมผม
หมอขอชักประวัติแป๊บนึงนะคะ
ค่ะค่ะ
ขอคนไข้ยังมารอแท้ กินข้าวกับหยังเนาะค่ะเมื่อเช้านี้
เจียวกุ้งครับหมอ
อันขี่รถมาขี่หนีกับเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
หัวนี่แหละครับผม
ไปถามเลยค่ะ
ครับผม
อันไปฉี่กันอยู่ไสค่ะ
หมอก็ได้แกงคุณคู่นี่ครับ
หามือเป็นอย่างจะพากันไปฉี่กันอยู่ตัวทีมตัวเลย
หมอ หมอ หมอ
เอา
เป็นหยังก็ว่า
ชักประวัติค่ะ
โอ้ยจักว่าว่าจะได้เขาเอินถามข้าวจังนั่นสิ จักว่าว่ากันจะอาชีพจรความดันผิดว่า
เออ
คิดเอา
มาเบิ่งมันนี่บังตัวเนี่ย
เออเร็วๆนะค่ะหมอฉันไม่ไหวแล้วค่ะ
ใจเย็นๆเด้อ เดี๋ยวหมอตรวจที่ประจรให้ก่อนนะคะ
เร็วๆค่ะ
ใจเย็นๆเด้อ คุณยาย เป็นอย่างคือพาลูกสาวมาสาดจังสิ
ซาจะได้พ่อจะเจ็บกับเฝ้าได้เนี่ย
มาสาดเกินไปได้นี่หัวใจบ่เต้นลูกสาวเจ้าตายแล้วเนี่ย
มันตายจังไหน
ตายแล้ว
มันตายจังไหนเปล่าอยู่ไหน
ลูกฉันตายแล้วจี
ตายแล้ว
แม่ผมตายได้จังไหน
จะสี่แล้ว ไปมุดหลวงพ่อนะ เดี๋ยวแม่จะไปบอกพี่ว่าน้องว่า
อันเนี้ย อาจจะไปม้วนมาอย่างหลวงพ่อ
มาสวดสมมือเด้อ
อันสวดสวดไปไหนเขาจะได้ตายข่อยเบ้าอยู่นี่ไหม
ตายก็ตายแล้วหมอว่าตายก็ตายแล้ว
ตายจังไหน
เอาหัวใจคนไข้คือบ่เต้นค่ะน่ะ
โอ้ยมึงจบหมอจบหยังมาเนาะ หัวใจกูอยู่ทางเดียว มาตรวจใจแต่ทางนี้มันจะเต้นตี
ว่าอยู่ห่างเอ้ย
แต่ว่าหมอโรงพยาบาลได้บุญ
มาแม่หมอมาไงนะเจ็บหลายบ่ค่ะคนไข้
เจ็บหลายค่ะเจ็บหลายค่ะ
โอ้ยเจ็บหมองไหนค่ะเจ็บหมองไหน ฟังบสัตว์หามึงเอ้ยเสียงสะท้อนเจ็บหมองไหนก็ค่ะคนไข้เจ็บหมองไหน โอ้ยอีห่ามึงเอ้ย
มันยัง
คนมีลูกเขาก็เจ็บท้องตัว
ก็เจ็บท้องอะไรค่ะ
เจ็บท้องจังไหนย่ามหมอถามคือบ่ตอบว่าเจ็บท้องเลย
เจ็บท้องค่ะ
เจ็บหมองไหน เอายี่ปอบสรุปมึงเจ็บท้องหรือเจ็บหีบัดนี้
เจ็บท้อง
โอ้ย มันก็เจ็บท้องนั่นล่ะฟังข้างๆในเสียงข้างมันตัวนั้นน่ะ
เสียงข้างซะบ่ ว่าข้างไปได้หีเนี่ยแล้วหมอบังให้นะคะ
บังหมดค่ะ
โอ้ป้าดคนไข้
มันหยังค่ะ
แต่เต้นมีลูกมันนี่โกนหมอยจะเกียร์บ่นี่
โอ้ยฉันไม่มีเวลาค่ะคุณหมอ
มาหกคือทางไปป่าอย่างเท่าไหร่อีหามเลย เฮ็ดจังซี่ต้องโกนหมอยออกก็ได้ไหมไง
เอากะหามีตัดหามีโกนต้องมาแถออกนะ
เดี๋ยวหาจักบึกก่อน มีตัดมีแถบ่ได้เอามาเลยบัดนี้
เฮ้ยจังไหนจังสิได้คนความสะอาดกันนะ
ลกเอาโลดไปหยัง
เอามันสิร้อนอยู่บอก
สิว่าหลอดแก้มแซ่บอยู่ติไหมไง
แล้วแต่หมอ
โอเคมามา
เฮ็ดหยังก็เฮ็ดหรอกจ้าหมอค่ะ
เออเออมานับหนึ่งถึงสามลกหมอพร้อมหมอยนะคะ
โอ๊ย ลกหมอยพ่อหมอ
หมอก็ว่าปิ่นทอง
อานับเด้ออานับหนึ่งสองสาม
คุณหมอ
แม่นหยัง
หลอกแค่ปานนี้หนีฉันกับโปมาตัว
หมอยเมียมันอย่างกลัวแม่นอ้อยต่อสองก็หลวอีปอบเอ้ยมาพูดเถอะต่อไปไม่ไงทำความสะอาดช่องคลอดล้างแอลกอฮอล์
ล้างเลยค่ะ เอาใส่แอลกอฮอล์
เอานี่ดิแอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์จะไหนเหล่าต้นนั่นน่ะ
เอาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ดิแต่ว่าอ่าน
มันมีแอลกอฮอล์อยู่
แมนค่ะ
มาจากการล้างเลยค่ะ
สำลีเช็ดหมอบ่ได้เอามาได้ปะเนี่ย
วันนี้ฉันไม่เห็นจะไหนจังสิได้ล้างวันนี้
ประเทศหาดหีมันโหลดไปหยัง
ไหวมันสีสะอาดกูบอก
สิบ่สะอาดอยู่ติแม่ใหญ่
แล้วแต่หมอฉัน
โอเค
จะเห็นหรอจ้ะ
อย่าเทแห้งนะเทค่อยๆเทเด้อ
เทเลยเด้อ โอ้ค่อยๆบอกได้ค่ะได้ค่ะ
เทแห้งกว่านี้มันก็ตายจนต้องคนไหม เห็นว่ามันเจ็บแล้วนะ มันเจ็บหลายบ่ล่ะ
บ่แม่ข่อยไม่ได้เก็บ
เอาพอเจ็บมันคือห้อง
ข่อยมีแห้ง มันเย็นนะ
เดี๋ยวบอกว่าเจ็บหลายบ่เดี๋ยวนี้คนไข้
เจ็บหลายก็
โอ้ยหามเอ้ยเจ็บหลายจังไหนนี่แม่ใหญ่ปากบ่ลูกบ่เปิดจักเส้นเลยเป็นจังซี่เด็กน้อยตายคาท้องเลยเนี่ย
ฮะตายได้บ่
ตาย ตายแท้ร้านเจ้าเนี่ย
ซอยหลานฉันจะเป็นคุณหมอซอยมันเนี่ย
โอ๊ยต้องทำการเปิดปากบ่ลูกก้อนบัดใด
เปิดปากมันลูกเขาก็ฉีดยาเร่งซะตัว
เดี๋ยวหมอ หาอย่าเล่งก่อน ว้ายตายแล้วแม่ใหญ่
ไม่หยัง
อย่าเล่งบ่มีสลิงก็บ่ได้เอามา
ว่าไม่เห็นจะไหนปากมันลูกจังสิเปิดปะเนี่ย
เอ้ามันมีวิธีดีกว่านั้นอยู่
วิธีไหน
จุดกระโพกระเบิดหีมันเลย
ปากมันลูกเปิดบ่
เฮ้ยเปิดสิบเส้นเลยแม่ใหญ่
แล้วแต่หมอ
โอเคเส้นไปตายให้หมอแน่
เซ็นยินยอม
โอ้ เส้นยินย่อมหามเลย
แม่หมอที่ฉีดยาหนูย่านเข็ม
เออรับตาไว้ขันย่านเข็มน่ะนะหมอเปิดปากมดลูกให้แป๊บเดียว
รับตาไว้รับตา ห้ามมื่นตาเด้อเพราะสิปาก
เปิดไปไม่ไง
ใส่มันกันน่ะ หนีบานเพอเวอร์
บอกได้ผลครับ
โอ้ พร้อมออกเลยบาดเนี่ย
แมนค่ะ
เอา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 เบ่ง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 
เอามาเบงเบงคุณหมอ โอ้ประแมนคนไข้
เออ เออ
เบงคนไข้ เบง
เอาหมอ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  ไปจะสั่ง
เอาลูกเจ้าก็บินไปจังสั้นไม่ไง
มาซอยมันมาซอยมัน
เจ้าจังไหนปะเนี่ย
เอาซอยมาได้จังไหนเจ้าเป็นหมอดิ
ซอยจังไหนข่อยซอยบ่ได้ข่อยบ่แม่นหมอ
บ่เป็นหมอเป็นหยังสั่ง
ข่อยเป็นอสมวัดหัวหน้าเลย
เอาเป็นอสมองมาตายยังนี่ปะเนี่ย
โอ้ยข่อยมาเฝ้าคลินิกให้หมอ
คือบ่บอกตั้งที่แรก
โอ้ยข่อยก็เสือแล้วมาใส่ซื่อๆแหม
ไปหาคนมาซอย
โอ้ยผู้ใดสิซอยได้เนาะบัดนี้หามึงเอ้ยคลินิกเสียบัดนี้แม่ยายแม่ซอยข่อยเนี่ยแม่
ตายแล้วตายแล้วเว้ยซอยเนี่ย ซอยเนี่ย
ซอยข่อยได้ยัก ไปไปไป
ไปไป
โอ้ยเจ้ายางไก่มาหยัง
เอามาคือฟ้าโพดฟ้าโหแท้แต่ผู้ใดเป็นยัง
พูดน่ะ พูดพูดพูดไปเบิ้งอยู่ทาง
มาเบิ่งกันแน่เนี่ย
ผู้ใด เอาผู้ใดเอาโพนพวกมาตั้งไว้
เพื่อนขวดจะไหนลูกสาวฉันไง
ลูกเจ้านะ
เออ
มันเป็นอย่างไรไหมไอ้
โอ้ยอสมอจูดกระโปงใส่หีมัน
เอาบ้านเมียงได้แล้วพาเฮ็ดบ้านเนี่ยเพราะมันมันตายแล้วว่า
แม่หมอคนใสเนี่ย
แม่แม่อยู่อันหวังสะโพง
เหรอ โอ้สะพ่อ
ไม่ยัง
ขี้โพหลายเนาะ
อันนี้มันเป็นหวังสะพุง
เอามั่งหยัง
หวังขี้โพ โอ้มันมันตายแล้วตีลูกเจ้านะ เอาลูกนั่งมันกันนะนะแม่ที่เบิ่งให้ ไม่ไง
เออ
ว่าแม่มันเป็นมะเร็งที่ หัวโหลกหัวร่อนเบิด
ใส่ให้มันแน่
โอ้ย ตา อีปอบมันมาผู้ให้กระดอกกระเดือเถอะ บ่แม่นอยู่บ้านหัวนานี่บ่ อยู่คุ้มใดคุ้มวัดหรือคุ้มโรงเรียน กูว่าอยู่คุ้มวัดค่ะค่ะ
คือว่าท่าน
อีนี่ละปูศาสตร์ก่อนมูวังแรกกัน รถว่าฉันได้จอดอยู่ปูใต้ท้องรถผูก ย่านจะบ่ได้นั่งหน้ามู เอานอนลงแม่ที่เบิ่งให้ โอ้เกือบมันเตะป้ากู คือเป็นจังซี่บาทนี่ นะ ลูก ว้ายไม่ใช่ ลูกเจ้าแข่งแล้ว
อ้าวมีวิธีซอยมันได้บ่
โอ้ยคันค่อยเฮ็ดดีฟื้นเลย
ซอยแน่ซอยแน่
เบิ้งมันสิฟื้นหรือบ่ฟื้น
โอ้ย อยากแม่หมอยมาเหม็นที่
ฟื้นไป
โอ้ยซอยหนูนะแม่
โอ้ยไปเบิ้งกูสิเบิ้งให้
เออ
แม่นี่เป็นหมอผีเป็นหมอลำเยามาก่อนเนี่ย
เออ
เออแม่เป็นหมอลำปัวลำชงเนี่ย
ปาด
รับปัวคนบ่แม่
แมน
ปาด
อุ้ยเบิ้งได้เป็นอย่างพุ่นน่ะ
ไม่หยัง
ปากมดลูกมันเปิดเลยได้ไหมไง
เปิดแล้วบ่
แต่ว่าลูกมันบ่ออกหรอก
ข้าหยังจังสิบ่
มันนั่งจิ้มแค้วเล่นอยู่ทางในพุ่น มันยากมาหมื่นแท้เอาจังซี่แม่ที่ลำปัวให้
ลำปัว
เออลำเยาออกเลยนี่
เอ้ยออกเลยเจ้
เมื่อวานนี้มาเฮ็ดกับแม่สี่คน
ป๊าดเป็นจังไหนแม่
ตายทั้งแม่ทั้งลูก มึงนี่แหละศพที่ห้า เถิกมาเยอะไป
เป็นตาเห็ดน้ำบ่
เฮ็ดได้มาฮอดบ้องแล้ว เอามาแม่ที่เฮ็ดเอาเริ่มพิธีได้เลยว่ะ เอามึงถอยไปแม่เป็นยัง
เอาไฟเนาะ
โอ้ยมันบ่ฮ้อน
เอาเปียกมาสิบ้าน
ไฟเย็นนี่
อ่ะไฟหยังเกาะ
ไฟเย็น
ไปเผาจะรอบบ้างบ่
กูก็ไม่ซะแล้วเนาะ
เอาเจ้าคือว่าไฟเย็นสัน
เย็นแต่มึงบ่เย็นกู เอาเป้าแขนให้แน่ มือคีย์บอร์ดเออ โอ้ยแม่เมียงเอ้ย ให้จะลงมาเล่นในมาเอ็นอียานมาดอกลูกง่ายเด้อเด้อแม่เมียงเอ้ยให้กวดนี้ให้กวดนี้ดีกวดใจดีกวดใจ
โอ้ย อีปอบมึงไง
ยัง
กวดไปทางอื่นไปไหน กวดตายใส่ขาคนนั้น
ก็กวดใจยังสิตอนจะไหนกัน โอ้ยแม่เมียงเอ้ยลงมาเด้อ
โอ้ย บอกว่าหนึ่งเรียนต่ำใช่บอกนะ อาจจะเป็นบ้าเดี๋ยวเที่ยวมันยังหนีคน ออกห้องมัน
ปาดกัดเทียนกูจนมอด ไอ้หีบอบไปมาซุ่มล้อแต่
หัวเจ้ามันมาไง
ใช่ล่ะ
อะไร
เออ สูสีว่ะคู่นี้ว่ะ
คือว่าจังสันแม่
มวยถือคู่
ฮัลโหล
จักไปสิไปก่อนกันเหรอวะ
จูบปากโชว์นะพี่จูบปากโชว์นะ
มาจูบเลยจูบเลย
ใช่ข้าหมากสวนลิ้นมันก็นั่น
เออ
เนี่ยเอ๊ะ ไม่สะอ่อนเออ เออ
แล้วว่าจังไหน
โอ้ยจูบมือกูแล้ว โอ้ยอยู่ซื่อๆอยู่ดีๆอยู่ดีๆอย่าดิ้นอย่าหน ที่พาไปหาค่าคนแถวบกสยังเลย
ไปยังเกาะ
หาค่าคน
เฮ้ยเรื่องในแม่หมอ
เอาไฟแช็กมา
เอาไปยัง
กูที่ลนให้มันไหม้พวกมึง
ใหม่ยังไงแล้วเนี่ย
เอาพิธีพระทันได้แล้วเด้อ เดี๋ยวมันก็ออกไม่ใช่เอามีดาบมา เอาดาบยังมางอคือคุยใช่
เอาจากคู่หู
โอ้เคยเห็น โอ้ยมันห้อนเนาะ
เออ
มากองมาบ้านเนี่ย
เอาแม่ว่าเป็นหยัง
กองล่องสนั่น
สมัยโบราณเนี่ยแบบนี้แต่แม่
แบบนี้เลย
เป็นตาญาติ
โอ้ร่างทรง สาธุแล้วแม่เอ้ยเป็นบุญตาที่ได้พ่ออีก สาธุ
โอ้ย หามเลย
ถึงแขนกู โอ๊ยจับหมัดกันได้หมด
หาหนังแล้วเนี่ย
เขียนกูเสียไปใส่